เป็นพวกเป็นพวกอยู่นี่
ดีใจน้ำลูก
ปาดต้นดอกไม้ ต้นเงินนะ
คือเราแม่เนี่ยไปทายประทัน
เอาบักหลาทั้งนี้ออกออกจากทั้งนั้นอีกวันนี้
อลังการ
ที่เพิ่นไห้มาแล้วเพิ่นก็สิได้เห็น
เออเพิ่นก็จะได้เห็นเบิดลูก
นี่กำลังใจยันลูกยันเต้าสิแล้ววันนี้นะแม่
ฟาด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 พืช
งั้นลูกงั้นเต่าก็จะได้แล้วลูกไก่
อ่อนเด้อบาท
ดีอกดีใจ
ดีใจน้ำแต่ว่าผลชิงลูกดีใจน้ำลูกเต่าของลูกป้ามาไล่ลูกมานามานี่สิ่งที่เขาสำเร็จเป็นบ่เขาก็สำเร็จไปแล้วก็สำเร็จนำขันเขา
เหมือนกันนี่แหละคือตอนนี้นี่ข่อยกำลังปลูกต้นกล้าได้เลย
ใช่ใช่
ข่อยพยายามเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่
ดีใจน้ำคู่ไก่สำเร็จ
ใจแม่ข่อยเห็นข่อยสิอยากพ่ออยากใส่
เอาพวกแม่ก็ดีใจน้ำดิล่ะเห็นว่าพวกแม่ทาย
ดีใจ เพราะว่าได้ลูกเห็นลูกได้บริการดีใจน้ำลูกที่นะแบบ
เอาหลากลับขอบพระคุณแฟนกับแฟน
พ่อแม่นี่ดีใจน้ำเสียตลอด
ของแฟนเป็นหมอลำนะครับของน้องมานะนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณหลายๆครับที่จะว่าจะไหน
เลยว่าจะไหนลูก
คอย support บักหลา
คอย support จนฮอดซุมื้อนี้นะครับคอยเป็นเกราะป้องกันให้แม้ว่าจะเกิดอิหยังขึ้นก็อยู่ข้างๆมาตลอดที่สำคัญเลยก็ต้องขอบคุณ ผู้บริหารนะครับพ่อโจแม่สุภาพแม่นุ่นนะครับอีกหลายๆคนนะครับแล้วก็คุณครูคณะครูผู้บริหารและผู้เบื้องหลังที่สำคัญเลยต้องขอบคุณครูไก่นะครับที่เฮ็ดให้มีสุข
พ่อแม่แม่ก็ฟ้าอ้อยครับ
ที่สำคัญเลยก็คือต้องขอบคุณ FC ทุกคน
แต่เขามาก้าวแรกแล้ว
แพงเบิ่งแย่งให้ฮักให้แพงเบิ่งแย่งลูกไป
เบิ่งแย่งลูก
ไปแล้วแม่
เบิ่งแง่งมา
ไปทำการไปทำการเลย
เห็นลูกเต้าได้สิข่อยก็จีเห็นเป็นลูกเป็นร่างได้เห็นเงี้ยเป็น
แม่
มีเสามีอย่าง
ขอให้สำเร็จที่อยากได้เลยลูกเลย อยากได้อะไรขอให้สำเร็จ
ไปว่าเขาอดทนอยู่แล้วแล้วน้อยก็สำเร็จแล้วลูกว่าดีใจแล้วลูก
ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านที่
วันอะไร
ความเมตตาบักหลาให้ดีต่อไป
วาเลนไทน์นะครับ
ดีใจนะ
โอ้วันวาเลนไทน์เนาะลืม
ตลอดทุกวันทุกคืน
แม่ว่าแม่ลืมมาวันหยังวันหยัง
วันที่ยังไงอ่ะ
แม่ว่า
เพิ่นมาจากวันวาเลนไทน์
แม่ว่าวันพิเศษวันที่หยังอีหยัง
แต่วันนี้ยังลูกมันหลายๆปะนะขอบคุณหลายๆขอบคุณแฟนคลับแม่แม่ FC ด้วยค่ะ
อะไรจะคลิปเนี่ยตอนนี้มันสิลงเร็วได้
คุณ
พระเอกหน้าหล่อพระเอกหน้าหล่อพระเอกหน้าขาว
ลูกต้นน้ำลูกคุณ
เอาคู่กันลูกคู่กัน
แม่เราจะพระเอกหน้าหล่อกับพระเอกหน้าขาว
พระเอกหน้าหล่อกับพระเอกหน้าขาวนะคะ
คุณแม่ก็ตัวกระแส
เลิศ
นี่แม่ฮะแม่โฮม
แม่จ้าลูก
ไอ้น้องหมานเพราะมันกัน
พระเอกหน้าหล่อพระเอกหน้าเกาหลี
พระเอกหน้าหล่อกับพระเอกหน้าขาวนะคะ
พี่น้องเด้อ
ลูกเต้าดีใจนะ
กำลังสร้างฝันทั้งสองคนเลยนะครับ
มันมาในเฮงปังแบบนี้ตลอด
คู่กันนะลูกเด้อคู่กันแม่พวกแม่น่ะรุ่นมันซ่อนน้ำย้ำหยอกกันแม่ลูก
แม่
โอดเอาโอดเอาแล้วก็สำเร็จแล้ว
ต้นน้ำคือกันนะลูกเด้ออย่าสอนนะจ๊ะ
ของเราอุ้งยิงบางเว้นหนึ่ง
กำลัง
ลูกอุ้งยิงบางเว้นตั้งแต่
แม่
แม่นซ่อน
เกือบ300,000
พวกแม่มันไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวทาย เท่ากับความเป็น
คนเก่งนะนี่เก่งมาก
ผู้ใดมี300แน่
ตั้งแต่เขามาที่แรกกูละ
ประเทศมาไล่
นี่แหละรุ่นสยานอยู่มาไหนจักคน <laughs> ก็อยู่ได้เออรอดมา ไปเรื่อยๆแล้วก็ เป็นตัวรักแล้วก็ได้เป็นตัวรักเย้
ไปที่มันทาง
ฟังของใจน้องต้นน้ำ
พวกแม่น่ะญาติแต่ว่าโอ้ยอยู่ไหนมาน้อยไปเอกหน่อยเฮามารุ่นแรกรุ่นนี้อยู่
มาไปมันลูกมานาน ต้นนางพวกมาไล่วันวาเลนไทน์เนาะเป็นวันพิเศษ
อันนี้เป็นวันแห่งความรักนะลูกเด้อขอให้สมหวังทุกอย่างนะคะไว้พ่อเดี๋ยวพระเอกน้อยเฮาด้วยค่ะ ดีใจด้วยดีใจด้วยปังปัง ลูกๆปังพวกแม่กะมีงานมีการนำนะลูกเด้อ
ดีใจ
เออดีใจเอา
ในความรักของพี่น้องครับ
ไปไปกันไปเตยล่าพ่อแม่สิไปท่านาห้านี่ครับ
เทศกาลต่อไปพี่น้องสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ เทศกาลต่อไปสงกรานต์เด้อครับเด้อ
มาเลยกันแล้วงานพิเศษเอง
บัตรข้างหลังครับพี่ นี่เราเคยมาเงินฮอโตเลยเนาะ
เกิดมามีวาสนาครับเนาะเพิ่นมาถึงกัน ครับ เอาลูกไปมานำกันเด้อ
นี่มาบ่เนี่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะปังปังวันวาเลนไทน์ปังปังทุกคนว้ายมาทุกคนเนาะเออส่งมาด้วย แม่นมาลูกมาทุกคนค่ะดีใจด้วยทุกคนเลย วันวาเลนไทน์มีแต่คนมันมาเนาะ สัมผัสคู่ไก่คนผู้ดูแลตัวหน้าไปได้คุณไก่
สวัสดีครับ
ก็รู้สึกเป็นทั้งไหนเห็นลูกเต้ากัน
ใจแห้งแม่เอ้ยเห็นลูกเต้าได้สิ
แต่แม่ก็ยังเว้าบ่ออกบางทีเฮาสั้นในใจเฮาเว้าบ่ออก
มันเว้าบ่ออกแม่เห็นแล้วอ่อนซ้อนใช่ไหมแม่
แม่เพราะว่า เฮาดูแลตั้งต้นเหมือนเนาะต้านเริ่มศูนย์เลย
แย่งสู่มาถ้านอนน้ำปลาอ้อยปลามันหมุนปลาหมุนแย่งแม่เอ้ยจะรอดมือดี
ลูกไก่ตะมือน้องมานะมามือแรก
ลูก
ไก่ เริ่มตาว่ามีคนเห็นจัก
แม่
ใช่
แต่บ่มีผู้ใดฮู้จักจนว่า
แม่
พี่น้องฮู้จักแต่ว่าทั่วโลกก็ว่าได้
ใช่ใช่ใช่
ทั่วประเทศ
เพราะว่า
เฮาก็เลยอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังก็เลย
แม่เฮาภูมิใจแม่ผู้
สะออด
เบื้องหลัง
แต่พวกแม่ก็ทายตะมือแรกเลยช่วยกัน
ก็สู้นำกันมาเลย
แรกก็เลยบอกลูกว่าอดเอาอดเอาลูกก็อดมาได้ว่าได้สำเร็จเนาะ
สำเร็จไปขั้นหนึ่งเนาะแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆอีก
แต่ว่าสำเร็จจะไว้
ต่อไปเรื่อย
ดีใจบัด
ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ
จะน้ำตาแม่เสียวเขาตั้งแต่แม่เห็นแม่แบบแม่อยู่ไหน
บอกแม่มันตัดอยู่ในพี่
ใช่ใช่
เฮาสำเร็จแล้วพอมันไปเห็นว่าตี 3ตียังก็ออกไปค่ายให้
แล้ว
เขาเห็นแต่เริ่มต้นเขาก็เลยแบบโอ้ดีใจนะ
อ่อนซ้อนเด็กน้อย16 17
เขาไม่ได้ไปเห็นช่วงเขาได้ดีแล้วที่เขาเห็นแต่เริ่มต้นที่มานอนแบบมาใหม่
ตั้งแต่มือแรกจนมาฮอดมือดีละ
ๆใช่ถือกระเป๋าใบเดียวมาเนาะ
แล้วเทียกับคือยังสัมผัสกันนี่กันนอนไปนี่ช่วงตี 3ตียังกัน เห็นลูกอันตื่นขึ้นมาโผล่เลยบอกแม่ตื่นขึ้นมาถ่ายเลยจะก็ยัง
แลนพลังเทียพลังเทียอะไรท่านได้ท่าน
เพราะว่า
โทรศัพท์แลนเลย
ถือโทรศัพท์แลนเลยเนาะ
พี่แม่กันรุ่นได้บ่นี่ ลูกเขาสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ มาเฮาไปเนาะ
บ่แม่นแต่แฟนคลับช่องแม่คือกัน แต่ละมื้อเพิ่นสิเบิ่งว่าหมานคือบ่หมานจังซี่แม่ ให้แม่ถ่ายให้เบิ่งสินะแม่
แม่ก่อน แม่ก่อน อันเด้อ อย่าลืมลูกเด้อ กับถ่ายไปทีละ ถ่ายเบิ่งทุกมื้อแน่
มาเพิ่นก็ว่าได้พระเอกใหม่แล้วอย่าลืมมานะเด้อ บ่ลืมดอก เขาก็ถ่าย บ่ลืม บ่ลืมถ่าย
ตี 3 ตี 4 แล้วก็นอนหลับ ตี 4 เลยเมียไปแล้วก็แล่นลงมาถ่าย
เราก็ถ่ายไปทุกคนล่ะครับ ลูกมานะก็อยู่ในใจคือเก่า
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแบบว่าให้มันหมานมันหมาน
เอาขอบคุณครูไก่เด้อ ดูแลลูกๆไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ จ้า ดีใจด้วยนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณครูไก่นะคะ ขอปังๆไปด้วยกันนะลูกเด้อ ปังๆไปด้วยกัน มื้อวันวาเลนไทน์เป็นตาคนปังๆนะคะ ดีใจด้วยนะจ้าลูก วันวาเลนไทน์ค่ะ ขอให้มีความรักนะคะ ดีใจด้วยนะลูกเด้อ
หมานทุกมื้อละเออลูกสุข
พูดแล้วคนกำลัง
เบิ่งลูกโยน ถ่ายลูกโยว่าลูกหมานทุกมื้อละ
บ่หลายนำเขาดอก
บ่ ไปเรื่อยๆลูก
ไปเรื่อยๆ
เอามาใหม่ เอามาใหม่ เอาไปเรื่อยๆ
เอาเดี๋ยวกับไปเรื่อยๆดอก
เอาดีใจทุกคนวาเลนไทน์ ขอให้สม อยากได้หยังก็ได้สมหวังนะลูกเด้อค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ผู้ละค่ะมีแต่คนมันหมาน โอ้ย มันว่าได้ก่อนที่ห้องคือว่าหมานเนาะ ได้ก่อน วันวาเลนไทน์หมานไว้ได้ก่อน วันวาเลนไทน์หมานหยัง
ไม่วาเลนไทน์หมานนอน
ที่เฒ่าสองเฒ่า
หมานนอนกับหมานงาน
ที่เฒ่าสองเฒ่านี่หมานงานเลยค่ะ โอ้ย อยากค่ะ ขอบคุณมากมาย เจ้าห้องก็ตื่นเช้าไปเลยนะคะ
สวยมาก
ถ้าผู้ใดลูกไม่เลิกเนี่ย วันวาเลนไทน์กุหลาบมันสิงามแท้ มา คนถือกระรอกก็สวยนะคะ ไปเลยค่ะ ของผู้ใดนี่ ของผู้ใดบ่ ของใครก่อน
เสียงสาวแดงร้อยเอ็ด
นี่ ของใครก่อนแม่ ฟังไม่ได้ยินมา
อิงออนแม่
อิงออน ใครก่อน
อิงออน
อิงออนไหนเนาะ
ฝากร้านจะได้พันจนทำเองเลย
อ๋อเนาะ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดให้ มาเป็นผู้จัดการได้นะคะ ทำได้ค่ะ เอา มันมาค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ